พามาดู skin ใหม่ Charlotte Floating Light เข้าวันที่ ยี่สิบห้า นี้แล้วไปดูกันว่าเป็นยังไง สวยจัด ถึงคืนพระจันทร์สีเลือด ก็คงเป็นหน้าที่ของฉันสินะ ไม่ว่าปีศาจหน้าไหนข้าจะพร้อมฟันให้มันดับศูนย์เดี๋ยวนี้
汝の名を告げ、汝の心を訴えよ。
เป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนแค่นี้เปิดตัวเท่านั้นครับยังอลังการขนาดนี้
冥府は開かれ、剣は帰途を指し示す。
skin ชาลอตที่จะเข้ามาใหม่นะครับ Floating Light นะครับอืมสวยครับเด็ดดวงจริงๆสำหรับเซตนี้ครับก็จะเซตเดียวกับตัว เอส เอ็น เค ที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ยังเหลือมิยาโมโตะอีกหนึ่งตัวนะครับผมแต่ตอนนี้ก็มาดู skill ชาลอตกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนี่โอ้โหสุดจัดกราฟิกอือ
花を見し者、
ดูการลำ
最後
ดูการลำ
残部の
ดอกฮิกังมานะมาเป็นดอก
炎よ、
โอ้โห
我が陣をもって。
ไม่ไหวแล้วว่ะ
残部の
เงินในกระเป๋ามันสั่น
炎よ、我が陣をもって。
มาดูเอฟเฟกต์ตีธรรมดาครับอืมแค่ตีธรรมดาก็สวยแล้วอะจากนั้นครับผมยังมีสองสีด้วยโอ้มีทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงครับ
我が陣をも
และเมื่อ stack เต็มครับโอ้โหดูการลำเป็นหน้าคาบุกิเลยอะอืม
我が陣をも毒手を忘れ、生じ無常。
โอ้แล้ว skill หนึ่งปล่อยไปแล้วก็จะมีเสียงเนี่ยตึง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 
邪を
แล้วไม่ใช่มีแค่สีเดียวอ่ะมีสีแดงด้วยโอ้โหเอฟเฟกต์จะสุดไปไหนครับ skin นี้
浮世の情を切る。
มาดู skill สองครับพุ่งเข้าไปแทงแล้วจะได้ เอช พี เพิ่มขึ้นครับ ultimate ครับดาวห้าแฉก แล้วถ้าดำอีกรอบครับผมก็มีดอกฮิกามะนะดอกเบลเลอร์ขึ้นมาด้วยนะครับตอนนี้ก็จะ knock up ได้นะอันนี้น่าจะเป็นตอนที่มี stack นะครับ
落葉も覆水も二度と戻れぬ。
ดูแอนิเมชันท่าเดินของเขาครับเวลาเดินไปก็จะมีแอนิเมชันด้วยนะครับ
死と生は分かたれるもの。これ以上、とどまらないで。
เป็นที่ทุกคนรอคอยครับ warp ครับนี่โอ้ยสวยจัดสวยไปไหนแล้วก็นี่นะครับคือ skin ใหม่ของชาลอตครับที่จะวางขายในช่วงแรกเนี่ยจะมีบัตรลดให้เราซื้อในราคาประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับก็สวยๆเลยเนาะนี่ก็คือ detail ของเขานะครับที่มีมาให้ดูนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของปุ่มกดนะครับที่จะมาขายด้วยนะครับแล้วก็ยังมีตัวสติกเกอร์นะขยับได้นะครับใครชอบก็อย่าไปจับจองกันนะอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง KingSauce Legends ทุกช่องทางครับ